ลมหนาวพราวล่องลอย คนบนดอย มาอยู่เวียง
แม้ยังไม่ได้บันทึกเสียงส่งต่อบทเพลงไปถึงคนฟังอย่างที่ตั้งใจแต่ยามใดที่สายกลางจินดาสุ
งอมหา เมื่อแลงมาอากาศ
นักโบราณคดีชำนาญการที่มีอีกตัวตนคือการทำงานเพลงนีโอล้านนาอะคูสติก
คน ไกลบ้านใจงอมเหงา
ได้จับกีตาร์ทบทวนเพลงคึดเติงที่แต่งไว้เมื่อสองปีที่แล้ว
หนาวบ้านเราคงยิ่ง ไกล
ก็เห็นเนื้อหาอารมณ์เพลงที่สอดคล้องกับเพลงคิดถึงบ้านของจรัลมโนเพ็ชร
สะท้อน ใจ
สะท้อนถึงห้วงเวลาวัยเด็กเติบโตซึมซับมากับบทเพลงของจรัลมโนเพ็ชร
เมื่อตอนเรา อ่อนแร ง คน ไกลบ้าน อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอินถาม
ต่างเพียงวัยเด็กเริ่มจากติดใจความสนุกของเนื้อร้องและดนตรี
อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา
จนวันนี้เปลี่ยนผันไปสู่การศึกษาเพลง พบว่าดนตรีได้รับอิทธิพลจากตะวันตก
น้องได้ยินกะปิดประตูดังปัง
ส่วนเนื้อหากับสัญลักษณ์ผ่านภาษาเพลง
อ้ายเลยฟังจูงรถถีบออกมา
แฝงความหมายแยบยล
อ้ายคนจนมันบ่มีวาสนา
ถ้าเกิดเราไปไล่ดูเพลงของคุณจรัลนะครับ
จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะได
ตั้งแต่ช่วงประมาณพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมาอย่างเงี้ย คือจะเห็นเลยว่าแต่ละเพลงแต่ละอัลบั้มของคุณจรัลอย่างเงี้ย มันมันเข้าไปแตะเข้าไปสัมพันธ์กับเหตุการณ์ทั้งเรื่องของเรื่องการเมืองเรื่องสภาพชีวิต หรือแม้แต่ ถ้าเราไปดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอย่างเงี้ย มันจะเห็นแนวโน้มเพลงของจรัลนะครับ ว่ามันจะสัมพันธ์กับเรื่องพวกนี้ ดังนั้นเพลงของยุคนี้ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นเพลงของอ่า ของเรื่องของคนพลัดถิ่นบ้าง
เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากชอบแบบไม่มีเหตุผลเลยคือ
อย่างเช่นอ่า ฟ้าใสใสดูงามจับใจซึ้งตาอยากกลับไปหาท้องฟ้าที่บ้านเราอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าถ้าถ้าจรัลไม่เล่นดนตรีเขาจะเป็นกวีแน่ๆนะครับแล้วเขาอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยเขาอาจจะเป็นนักประวัติศาสตร์เขาอาจจะเป็นนักเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเพลงของจรัลเป็นเพลงในฝั่งดนตรีตะวันตกเป็นสำคัญแต่ว่าโดยเนื้อหาเป็นเนื้อหาของ พื้นที่ของสิ่งที่แกสัมผัสจริงเป็นศิลปินแท้คือสิ่งที่สัมผัสเข้ากับสิ่งที่แสดงออกเป็นเรื่องเดียวกัน
มันเห็นภาพชีวิตของวัฒนธรรมกับความเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะ
ทักษะในมือที่เป็นภาพจำของจรัลมโนเพ็ชรคือกีตาร์และได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกโฟกซองคำเมือง
เนาะ
จนมีบทเพลงที่อยู่ในหัวใจผู้คนต่างภูมิภาค สร้างผลงานถึง ยี่สิบห้า ปี โดยช่วงต้นทำเพลงที่เอ่ยถึงชีวิตคนเล็กคนน้อย
รอ
ต่อมาสื่อถึงตำนานประวัติศาสตร์และบ้านเมือง
ฝันของเธอให้ฉันฝันต่อ
เสมือนจดหมายเหตุทางสังคม
เกิดก่อเป็นสวยงาม
แม้วาระสุดท้ายจากไปกระทันหันจนไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตครบรอบ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่ที่เธอพร้อม
แต่บทเพลงที่สร้างสรรค์ยังทำหน้าที่จรรโลงสังคมและส่งต่อแรงบันดาลใจอยู่ไม่คลาย
ฉันก็ยอมเดินตาม
น้ำอ้อยจำจิตไทยพี
ถึงแม้ไม่มีใครเอ่ยถาม
บี เอส รายงาน